พี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ เนาะ สภาพ เพื่อนซานของแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ย
อันนี้อันนี้เฮา
จักชีวาได้ได้ได้เนาะ เมื่อคืนนี่ ฝนฟ้าถล่มลงมาพี่น้องเอ้ย แห้งแห้งเนาะเมื่อวานนี่กับทางสร้างเพิ่นมามั่งหลังคา เพื่อน ก็
ฝากลูกข่อยเด้
สบายเนาะ จักความเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพอพอกันกะ มาเก็บกวาด เพื่อนซานช่วยแม่น้องเชอเพิ่นพี่น้องเอ้ย
งานศพยังบ่แล้วจังติ
แต่ งานศพอันทางหมู่คู่พุ่นก็ยังบ่ได้แล้วเนาะ ทางพุ่นก็บ่มีคนคือกัน มัน อันไปก็ยากกะซ่าสิแหละมาทางนี้ก่อนมาเก็บกวาดช่วยเพิ่นก่อน เสียหายเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเบิดทั้งหลังเลยเนาะ ว่าในทางสร้างเพิ่นมามั่งหลังคากับท่าน ได้มุงครับโอ้ ก็เลยเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ เพดานที่
อันใส่กระเป๋า
อ่านี่ เพพังเบิดเนาะเสียหายไปเลย
เอาไว้ในไทยได้
โอ้เพื่อนซานพี่น้องเอ้ย สภาพ บ่เป็นแต่เอาเลย เนาะ หนึ่งเติร์ก็มาจาก ผู้ใดเพื่อนดีผู้ใดพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเบิ่ง ทางน้องนุ่งก่อนเนาะเพิ่นเอา ฮีเตอร์เมื่อไว้ก็แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เที่ยงคืนเนาะ เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นแล้วก็จักคมเบ้าเลยแมงเตอร์ก็ได้โอ้ บุญแต่บ่ทับหัวเนาะโอ้ย เครื่องของเครื่องเฮือนเครื่องซานพี่น้องเอ้ย โอ้ อย่าไปลูกละบ่เข้ามานำไปอยู่ผู้ไอ้ตา
บ่เข้าไปดูอาต้านั่งรถวะ
เขาได้เก็บได้เมียนไปสั่งมันเอาบ่ทัน แต่ก็บอกทาง สร้างเพิ่นอยู่หมู่บ้านนี่เนาะว่าบ่ให้ทันได้ม้างเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีวิธีเฮ็ดพี่น้องว่าเพิ่นก็มีวิธีของเพิ่น แต่ก็ว่า มัน เกิดขึ้นมาซี่แล้วก็บ่จักความเฮ็ดแล้วจักสิเอาอยู่ได้ทันพี่น้องเนาะ ถ้าฝนก็ มาอย่างแห้งเลยเมื่อคืนนี้ก็ โอ้ยมันเปื้อนลูกบ่ต้องเข้ามาได้ออกไปอยู่นอกผู้หันผู้ไป แม่มาอันนี่มาถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งก่อน มองมาพี่มองมานั่งอยู่นอกเพิ่นมาอยู่พี่ น้องเชอยังอ่าฝากป้าน้ำมือครีมอยู่ยังไม่เอามา ไปไปนั่งถ่ายห้านพี่เด้อ
แม่ว่าตาไม่ฮะ
ให้แล้วมื้อเช้านี่
ตาตา ถ้ามีอะไรไหนเบิ่งซื้อแล้ว
นั่งอยู่พี่นั่งอยู่นี่ลูกล่ะเก็บหยังยังบ่ทันพี่น้องไอ้พุ่นน่ะฮุบมานี่น่ะ
เจ้าเป็นน้ำแม่
ที่อยู่ที่นอนก็ยังเอาออกมาบ่ได้ไปจำจะ ฮุบเสื้อผงเสื้อผ้าออกมา นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง ฮุบมาใหม่ได้แล้วจังเลือกเบิ่ง
นี่บ่กระสอบบ่
จิท่านได้นั่นช่าง
เจ็บไปน้ำเต้า
อย่าอมลูก
แม่น้องเจ็บไปน้ำเต้าแต่ไม่ได้
ไปน้ำแม่เฮ็ดหยัง
ไป
แม่สิมากวด มาพี่มาอ่ะมานำบดาพี่มา มาพี่ โอ้
ตาบ่
ตา
บ่
เห็นบ่
นี่มานี่
มานะแม่มึงนี่
มันมี
มันยังโยดยังบ่เบิดพุ่นน่ะ
มันยังบ่เบิดได้เลยนะยังหน่อยนึงนะน้ำมันขาวมัน
ไปเคลียร์ลงมาเคลียร์น้ำป้าก่อน อยู่ถ่าเด้ออยู่ถ่าเด้อแม่ไปกวดก็เด้อใช่เด้อ
พี่น้องมาซอยกันทางประตูป้าใหญ่เพิ่นก็มาซอยเนาะ นาทีชีวิตอีดีแล้วพี่น้องเอ้ยแลนหนีตายแต่เมื่อคืนนี่เนาะแต่ตีหนึ่งพี่น้องเอ้ย จนตอนนี้เก้าโมงเช้า งานศพก็ยังบ่ได้ไปส่งสการยังบ่แล้วเนาะติดหลายเวียก มาทางนี้อีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดแฮงเลยเห็นสภาพนี่เนาะ นั่นว่าจะให้ อยู่คักแบบเพื่อนบ่หัวสภาพแห้ง หนักกว่าเก่าบาด น้องซื้อกับพระไปน้องไปครีมเลยพี่น้อง ที่บาปลูกหลานแม่แต่คืนนี่ มันมันล่นโพดวะ มีอยู่มันจะไปหากันอยู่สิไดมันยังเครื่องกรองยังไม่ได้จับเลย
เก็บหยังบ่ได้เลยเนาะบ่ทำหยังเลย
อืม มันมันเกิดจากไหน
ปวดออกมาเพราะมันบิดนี่นะ
ทางนี้ก็คือทางนี้เจ้าจับได้บ่ มันเจ้าจับนี่
มันหล่นนี่นะ นี่ก็เสือ
อืมมันก็สวย
น้องหาอยู่
เอากระสอบมาใส่แล้วนั่นไหม
หาช่วง กระสอบบ่
ใส่กระสอบมันกับบ่พอหรอก
เอ้าพ่อก็ใส่อันมุนมันแหละ
หมุนมันก่อนมัน
มาสวย
น้องหาบู
เด้มัน
ในกระสอบอะตัวอันข้าวของที่มันดีนะก็เก็บใส่กระสอบก็มีนะย่านว่าลุง
หาเบิ่งแม่ยันมา เหลือไปไปมันแน่
ย่านว่าลุงมันทั้ง
ได้ว่าไปถิ่มเลยแหละ
กระสอบดีกับบ่ดี
จักอะไรดีจักอะไรชั่วแม่ ได้แต่เลือกเลย เพราะเอากระสอบตัวเฮานี่ได้เอาไปไว้พุ่นทั้งพุ่น หักตัวให้ จักกัน ตัวห้อยมันเก็บห้อยก็
ทางสร้างเพิ่นก็ บ่จักความว่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าขอโทษขออภัยว่าซั่นเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็ได้ แต่ว่าขอโทษหลายๆเด้อเพิ่นว่า อ่าบ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้เพิ่นว่าเนาะแต่ทางเฮาก็ท้วงเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยว่านี่ว่า ฟ้าฝน อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือสิม้างหลังคา แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น มีวิธีของเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดประจำเพิ่นว่าเนาะเฮาก็วางใจตัวที่เพิ่นว่ารับประกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ใช้ได้อยู่ว่าบ่เนาะ
หมวกกระทิมแล้วล่ะบ่เป็นแต่เอาล่ะ
เฮ้เบิ่ง
เอาจานนั่น
อยากเข้าห้องน้ำแต่เมื่อคืนนี่เพิ่ง
เขายังไม่ได้เบิดได้หาน้ำหอม
นอนอยู่อะ
นั่นพุด หาไหม แปะ
มันมีอย่างกระถิ่นด้วยนะ
ไปเลยเอาไป
ชอบมันไม่ว่ามีอย่างนี้
เป่าเลยสิ
ฉันยังไม่ได้เรียนได้มาจากไหนเนาะ เอาเอามันได้
มากับใครเนี่ยมากับหมูจิ้ม แม่ ทิมบึงนี่
ไอเตอร์มากับไผ
โอ้
จะหน่อยนะ
อี
อย่าอุดตันห้องน้ำจะเช็ดเลยได้เหมือนโดดถูกชนยังไงเด้อ
แม่กำแพงมาหล่นลงมาเลยบอก
อืมลงมาเลย
ใช่นะเจ้า เป็นเรื่อง ต้องไปตายนะ นี่ เอาไปดีกว่าเอาไป
ต้องปวด
ผู้ใดแม่มาแล้ว
มาแน่ลูกแม่
โอ้ระบะ โอ้ระบะลูกคอยจนให้
บ่ดุ
โอ้ยว่า
เฮ็ดได้ลูก
หมอนรับบูตัวเปียก ยังหมอนรับบูตัวเปียก
เห็นบ่ สวัสดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดี
เห็นบ่ลูกเพื่อนน่ะ
เห็นไหมลูก
ให้แต่คืนนี่
แม่น่าจะตู้เหรอ
บ่เข้ามาเด้อลูกเด้อย่านเด้อ ให้ได้เฮือนดินน่ะเพบ่ได้ป้าเอ้ยบอกป้าแต่คืนนี่นะ
บอกป้า เสาแล้วมันเอาเอาจับไปก่อน
ป้ามามาชวนขี้ดินน่ะ
อุ้มหน้ามีแต่คืนนี่พี่น้องเอ้ย
อุ้มฮุบไปจักฝนตกฝนดินเนาะ
นี่เรือดินเป็นนั่นเอง
เห็นบ่ลูก
ใช่ดินจะไป
บ่ดินไปอยู่ไสบัดนี้มันมีเฮือนอยู่แล้วลูก
ไปป้าเป็นไหวน้ำปลาเตอร์แต่กันคืนอยู่พี่น้อง
ป้าก็ให้
ทีนึงให้ว่าหาหาแม่บ่
ให้มาป้าเนี่ยนั่นนี่มันจะนั่น
แม่
บ่ได้
แม่น่าจะตู้เหรอ
ชื่อรถชื่อรถลูกเอารถยังยังเอารถมันไม่ยังเสียเลยเอาไป ไปนั่งอยู่เด้อย่านนั้น มือเรียกว่ามันหัวนั่นห่าน
เอาไปใหญ่ปะ ตัวน้อยใหญ่
สองเลย
แล้วแบบมันตกลงมาได้บอก
เดี๋ยวมันตกลงมาเลยจากหลังคาแล้วลงมาก็พื้นเลย
มาเลย
ไปไปอยู่น้ำไม่ซิมไปดูไปเดี๋ยวแม่สิ
ไปอยู่เด้อไปนั่งในถ่าลูกเด้อ
มาซอยป้าเด้อเด้อ
เพิ่นว่าเฮาบ่ใช่นี่ก็จับมันก็เปื่อยก็ใช่
หึ ฮะไปอยู่น้ำแม่
เดี๋ยวแม่ได้ยันนะนั่นตกใส่หัวแม่หมดแล้ว เอาไปลูก
แม่พี่กันเด้อ
เด้อมา
ไปย่างบ่ลูกไปย่างบ่ปีน เนี่ยเนาะ เอาไปดิ
เสียไปไว้เนาะบ่แต่บ่อนมันแล้วแล้ว
ป้าเบรกได้ป้าบาดตีนกัน
มีเด็กคน เอาไว้บ่อนเพิ่นสิเอาไปได้เอาไปกินเลย
บ่ได้ของเจ๊
แล้วมาจวดโง่เลยเอ้า
เจ๊ลงมา
มาตามท่า อืมเอาหมดเลย
มาสิก็ อย่าเหยียบได้ลูกลาได้ลูก อย่าไปป้าจามาใกล้อย่ามาใกล้ไปลูกไปนอกลูก
เด็กนี่นะ
ลูกละ
เชื่อมากันสิ แม่นบาดตีตัวบ่ เดี๋ยวชาวบ้านชาวเมืองแล้วนี่พี่น้องเลย อ้าว วางเด้อ ใช้กระสอบไปแล้วก็ อืม อืม รถน้ำมันอีกแล้วค่ะ เอาอีก
ไปนะบนกลาง
น้องมือ
คือ อู้บอลเลย
อ๋อนี่มันมี ไป
สายไฟหด
จักใส่อัน ตู้หยดตู้เย็นเอาไปได้
<laughs>
ห้องน้ำก็เราไปตามที่ ได้พังห้องน้ำที่นี่ได้ปะ โอ้ โดย
มาแล้ว
เดี๋ยวข้างนั้น พอข้างนั้นมันบอได้น้ำเต็มแล้วขึ้นมา
เกี่ยวหมูบ้าน
เดี๋ยวไม่ได้
ในพื้นมันนั่นมันนั่นมัน
ปวดปวดแต่ตั้งใจไม่นะเรา ไม่
ไม่เพิ่นนะ เอาไม่เพิ่นไปเพิ่น หาน้ำมาจัน
ข้าวไม่นะ
อืมจับดู
มันมา เกี่ยวทางไหนไป
ไปไหมไปหา
ไป
ได้บ่
จะไปหาหมอทางไหนจ้ะ
ใช่ไหมไปไหว้ห้านเพิ่นได้ก่อนเป็นตาได้บ่
แจ้งก็ได้เลย
ได้หรอกพี่น้องที่นอนนอนเปียกเบิดเลย น้องเอ้ย โอ้ ห้องนอนห้องนอนกันนะ
คือจะบอก
มืดเลยเปียกเบิดเลยเนาะ ระวังเด้อตัวใดมันนั่นก็เก็บลงพอลงมันลงเบิด มันจังบ่ได้นั่น ในห้องน้ำ เขาเปียกบ่แล้วไปจักเนาะเขา ตรงนี้เด้ พอแล้วกวดพอใส่มันนั่นแหละ
ได้ก็ได้ไปนี่พ่อเดี๋ยว
แก้วนอกมั้งแก้วนอกอ่ะ พี่มองเด้อเบิ่งสายพื้นสายไฟอยู่ มานะมานะเดินอืม เปิดไฟมาดูมัน
เกิดอะไร
อ๋อโซฟา ไปเลย
มีตัวแบบเครื่องเฮือนบ่หลายนะเนาะ
เครื่องเฮือนหลาย
เออเครื่องเฮือนหลายแน่แน่โอ้ย เครื่องเฮือนมันเชื่อมีเล็กหน่อย ลองเหยียบขาเลย
เอาลง
นมมีนมมีบ่นมเพิ่นก็จักป้าไว้สิได้ แล้วก็หลังตู้
ขายของมัน ขายของน้องๆเชิญได้
เพิ่นมุงแล้วเดี๋ยวมันก็ยังบ่อยากดูปานใดทางนี้ แต่มันก็อยู่ได้ล่ะคนอ่ะ กิ่งไปไหว้แจให้ได้ก่อนตีนรถตีนล่างอะ มันมีหมองใบเนาะ เดินที่กะมันก็แคบพี่น้องเอ้ย ถ้าสิหาเก็บหันยับนี่ไปไหว้ใส่ก็ได้ที่อยู่ที่นอนบ่ได้เลยแหละ เดี๋ยวก็ได้ กิ่งไปไหว้หน้าบ้านพุ่นละ สภาพเพื่อนน้องนุ่งแล้วกับพี่น้องเลย โอ้ หมดเลยหมดสภาพเลย นั่งอยู่ถ่าแล้วเด้อนั่งอยู่ถ่าเด้อ ฝนหากระยุดพี่น้องเอ้ยตกกระแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนนี่เนาะ หากะ หยุดในจัก พอได้เก็บกวาด เป็นยังไง ทางสร้างเพิ่นไว้ได้ใช่ไหมชื่อ
อืม
ทางสร้างเพิ่นไว้ได้ค่ะ
จักจังได๋แล้วเพิ่นก็ขอโทษนะ เพิ่นสิเฮ็ดได้อืม
มันเกิดขึ้นเลยเนาะ
บ่คิดว่าอืม
อะไร
แห้งกว่านี้ใช่ไหม
อืมเพิ่นคิดว่ามันบ่แห้งเพิ่นว่า
แห้งอีดอกเมื่อคืนนี่เนาะ
อืมแต่แห้งกว่าที่ผ่านมาเพิ่นว่า
ฝนตกแห้งขนาด
แห้งแบบแห้งแบบยาวแห้งบ่หยุด
บ่หยุดเลยแห้งแบบตกแต่เที่ยงคืนเลยเที่ยงคืน
เที่ยงคืนบ่คืนเที่ยงคืนเนาะ
จนมาเท่าปานนี้หากระยุดนี่บางนี่
สิบโมง
จึงได้พากันมา
เป็นฮอดพวก
ขึ้นมา ทางเฮือนดีก็จนบ่มีคนพี่น้องเลยอ้าตะ
มีคน
จักสิว่าแนวใด
ลองเบิ่งแล้วเนาะอ่ะก็สิพากันเก็บกวาดน้ำนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ แมงเตอร์ก็สิจบคลิปไว้ก่อน มาเก็บมากวาดเก็บเมี่ยนก่อนผู้ไปหาเสาะหาทางลงมันยังบ่ลงเบิดย่านมันโยดลงมาใจหัว อ่ะคลิปนี้ก็
อืม
เป็นคลิป
เป็นรถมาแล้วเป็น
อ่าเตือนใจพี่น้องเอ้ยที่แหละเนาะ
โน่นน้องทาง
มั่งเฮือนฤดูฝนมันก็สิสิแหละให้ได้ใดเฮาก็บ่จักว่าฟ้าฝนสิตกตอนใด ไปซะแมงเตอร์ก็สิจบคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันอีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ไปเก็บกวาดเมี่ยนทางเฮือนทางซานของแมงเชื่อก่อน เก็บกวาดช่วยกันทางสร้างเพิ่นก็ช่วยกันพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดได้มันเป็นนะกะไปก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้น มันก็ เอายังบ่ได้เลย เสียหายเบิดเลยเครื่องเฮือนเครื่องซานพี่น้องเลย มาค่ะพบกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อบ่สุขสุขคนพี่น้องเลย
อืมทำงานกันนะ